เช้านี้ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ แดดดีเลย วันนี้สามโมงเช้า แดดกำลังดีเลยเนี่ย เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะครับ วันนี้เราเตรียมตัวจะกลับแล้ว แต่จะไปไหนต่อก็ยังไม่ได้กำหนด เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหนต่อ เมื่อคืนคนมานอนที่ลานสนนี้เยอะแยะเลย ลานกลางเต็นท์ภูหินร่องกล้านะครับ เตรียมตัวกลับแล้วครับ กำลังเตรียมตัวเดินป่ากันสามกิโลนะวันนี้ พร้อมยัง
พร้อมแล
พร้อม้แล้วค่ะ
ว
<laughs> แดดร้อนเลย นี่เป็นเวลาสามโมงกว่า เราจะเดินป่ากัน ทางเดินป่านะครับ
ถ่ายรูปไปหน่อยด้วยทางเดิน
ลงไปเดินป่ากัน ภูหินร่องกล้า เราจะไปเดิน หินลานหินปุ่มกับผาชูธง เส้นทางก็ประมาณ ถ้าลานหินปุ่มก็กิโล หนึ่งพันสามร้อย เมตร ผาชูธงก็พันเก้า ก็สองกิโลแล้วครับ ประมาณนั้น เราจะเดินไปเรื่อยๆ มาตามมา
ด้วย
มีน้ำตก ทานน้ำไหลมา อากาศดีวันนี้ไม่แดด
ไม่แดดหรือมันจะฝนแล้วเนี่ย
เคลิ้มเคลิ้ม
<laughs> ฝนไปไม่ได้นะเนี่ย
ไปไปเรามีเสื้อหนาว เสื้อกันฝน
มีเสื้อกันฝน
ลานอเนกประสงค์ที่ปลอดภัยทางอากาศ สำนักงานรัฐ สุสานนักรบ ลานหินปุ่ม ผาชูธง กรุณาเดินวนขวา กรุณาเดินวนขวา ไปทางนี้ หมอกไม่ใช่ฝน
ต้องเดินไปทาง ทางโน้นเนี่ย
ฮะ สุสานนักรบ ต้องขึ้นข้างบนเหรอ
หนาวเลย มาถึงนี่ก็หนาวเลย
เย็นเลยอะอากาศเย็น หมอกไหลมาเลยอะ
โอ้เมื่อกี้วิ่งมาฟ้ายังแกล้งอยู่เลย
เออ
ยังบ่นเลยฟ้าคนละแบบกันเลย มาถึงนี่มืดตึ๊บเลย
<laughs> บทนี้เหรอ
ไม่มองเห็นอะไรเลย ไปดีกว่า
อ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
จะหลง
ไม่หลงหรอก
มองไม่เห็นทาง เสียงหัวเหรอเสียงหัวเหรอ
ขาไปเดินทางไหนเนี่ย
นี้ก็ได้ก็ได้ครับ
ทางนี้ก็ได้เหรอ
แต่เราเดินนี่ง่ายกว่า
เหรอ
อันนี้กลับมาแล้วเหรอคะเนี่ย
ครับ
เดินทางนี้เหรอ
ครับเดินนี้ ทางนี้จะไปผาหินอะไรวะ
ผาชูธง
ผาหินปุ่มครับ
อ๋อ
ผาชูธงไม่ได้อยู่ประมาณตรงกลางครับไปทางไหนก็ได้
โอเค
มาแต่เช้าแล้วถึงกลับแล้ว มาเจอช่วงหมอกพอดีจะฝนหรือหมอกก็ไม่รู้ว่าเนี่ย
ผาชูธงกำลังสวยนะครับ
กำลังสวยนะคะ
ครับ จะมี ป้ายบอกทางตลอด ไหนๆมาถึงนี้แล้วจะกลับได้ไงอ่ะ
หนาว คนไปหาเห็ดป่ะ
ลองหาลองมองหาเห็ดด้วยใช่ไหม มองหาเห็ดด้วยใช่ไหม
โอ้
<laughs>
ไม่เห็ดอะไรในเนี่ยเห็ดผึ้งเหรอ
ไม่รู้ดิ วิวช่วงนี้ วิวเมฆหมอก หมอกล้วนๆหมอกล้วนๆระวังลื่นนะ
เมฆฝนหรือเมฆหมอก
ผานาคราช สามร้อยเมตรลานหินปุ่มแปดร้อยเมตร ตกลงเขาบอกมาทางนี้มันง่ายกว่าใช่ไหม ระวังลื่นอุบัติเหตุฉุกเฉินติดต่อ มีเบอร์โทร เมฆบอกอะไรจะป่านนี้
มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บ ไปไปต่อพวกเรา
มันยิ่งเยอะกว่าเก่าอีก ใจไม่อยากเดินแล้วนะเนี่ยมืด
ลองไปดู
ฮะ จะไปดูอะไรปะมืดปะเนี่ย อ้าววิดีโอนี่ อ้าววิดีโอนี่ป้าเมื่อกี้ถอดไปดูเหรอจ้า
อ่าวิดีโอกาเจี๊ยบถึงแล้วครับผาหินกบ กบอยู่ตรงนี้ <laughs> เดินทางมาถึงเลยครับหัวใจหิน ผาหัวใจหิน สุดยอดสวยงาม ถึงจุด ลานหินปุ่มอีกสี่ร้อยหกสิบห้าเมตรผาชูธงอีกกิโลหนึ่ง เส้นทางเดินในป่าก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เดินกันอยู่สองพระหน่อตายาย ไม่มีใครเดินด้วยเลย <laughs> ไม่มีเพื่อน <laughs> เดินสองพระหน่อตายาย ก้องแก้งก้องแก้งไป
กำลังมาลังตังแกง
อืม ห้ามเดินนอกนอกเส้นทางนะครับ ตรงนี้ร่องหินลึกๆ โปรดระมัดระวัง
เอานั่นมาขีดให้เลยนะ ลูกศรมาขีดให้
<laughs> เดินทางนี้ใช่ไหม เลี้ยวซ้ายลานหินปุ่ม อีกร้อยหกสิบเมตร ผาชูธงเจ็ดร้อยหกสิบเมตร นะครับ
เมื่อเมื่อวานก็ไปร้านหินแตก
อืม
วันนี้ก็ไปร้านหินปุ่ม
ใช่ เมื่อกี้หมอกมาเต็มเลย ตอนนี้เปิดฟ้าเปิดให้หน่อยนึง ให้เดินสบายสบาย
พอได้เห็นทาง
อืม พอได้เห็นทาง อันนี้หินปุ่มน้อย ชุดใหญ่จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตร
ด้ามไม่กวาดได้ ต้องทำอะไร
ใกล้ถึงจุดที่หมายแล้วครับ อีกสี่สิบเมตร ลานหินปุ่ม ออกซ้ายไปผาชูธง ง่ายๆ ใกล้ถึงแล้วครับ ลานหินปุ่ม หมอกกำลังสวยงามเลย ฟุ้งขึ้นมาอีกแล้วนี่หมอก ว้าว
ลึกนะพ่อนะ
คุณคือผู้พิชิตลานหินปุ่ม
โอ้ตรงนี้ลึกกว่าพอนี่ระวังนะ
ครับ
เดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ย
ว้าเย็นจังเลย มาแล้วครับ เราเป็นผู้พิชิตลานหินปุ่ม
ไม่ต้องขึ้นมาจะดูทะเลหมอก
<laughs> หมอกฟุ้งขึ้นมาเลย
ไม่ต้องคลุ้งไม่ต้องคลุ้งค่ะอยากดูทะเลหมอก
ว้าว
อ้าวถ่ายรูปตรงนี้หน่อยดิป้า
เดินขึ้นไปถ่ายข้างบน
นะ ขึ้นไปมันต้องขึ้นทางโน้น เดี๋ยวขึ้นตีชัวร์
ว้าว สวยครับ ลมแรง
อันนี้เหรอพ่อเนี่ย
พัน เออ นั่นแหละ ดอกกุหลาบขาว
มันต้องเข้าทางนี้ ตรงนี้เป็นซอกหินนะป้า
มาร้านใหญ่นี่ไหม
นะ
มาร้านใหญ่นี่
ไปไหน
ป้ายอยู่นี่ก็มี
ไปนั่นก็ได้นะ
ว้าว ร้านหินปุ่ม สวย อลังการ ว้าว นั่งพักผ่อนก่อนเรา เอาจองคนละปุ่ม <laughs> มาถึงแล้วนะครับลานหินปุ่ม ผมพิชิตลานหินปุ่มแล้ว ความสูงพันสองร้อยกว่ากิโลเมตร
หมอกคลุ้ง
หมอกฟุ้งเลยกำลังวิวกำลังเปิด ด้านล่างวิวกำลังเปิดเลยนะ
โอ้ย ป้าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
สวย
เดี๋ยวสะดุด ป้า
ก็อยากเห็นนะเนาะ <laughs> ลึกมากเลยนะเนี่ย สวยมากเลย เยี่ยมหมอกไหลฟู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  หมอก เห็นไหมทางนู้นนะหมอกขึ้นดันขึ้นเห็นปะ ดันขึ้นปุ๊บลงแรงดันขึ้นหมอกดันหมอกขึ้น
ดูความสวยงาม
เดี๋ยวนั่งพักผ่อนกันนะ พักภูมิก่อน เยี่ยม เดินต่อไปแล้วนะลานหินปุ่ม
ขอบคุณความสวยงา
ขอบคุณครับ
ม
เดี๋ยวว่างๆจะมาเยี่ยมใหม่นะครับ
ขอบคุณธรรมชาติ ที่สวยงาม ขอให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัย ไปแล้วนะจ๊ะ
มุมนี้ก็อากาศ ก็เย็นดีนะครับเนี่ย ว้าว หมอกฟุ้งขึ้นมาจาก ด้านล่าง เดินกันต่อนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว
เอาไม่ใช่
เราเดินทางมาถึงผา
ยังยัง
<laughs> ผาแก่งลาดเหรอ
ค่ะ
ผาแก่งลาดครับตรงนี้ก็เรียกว่าผาแก่งลาด
ถึงผาแก่งลาดแล้วคะ
ถึง่ผาแก่งลาดแล้ว มองข้างล่างไม่เห็นอะไรเลยเจอแต่หมอก
ป๋าห้ามบินห้ามบินป๋า
โอ้สวยอยู่นะ อุ้ยเสียวไส้
มามาอย่าไปใกล้ ดูท่านห่างๆเข้าไว้
<laughs> โอ้สวยสวยสวย
นะ
เดินทางต่อครับ ในป่าพื้นนี้ตอนเราตอนนี้ก็มี เราอยู่สองคน สองตายายเดินก็แก๊กก็แก๊กไปอีกแล้ว สดชื่นไหม
โหเนินนี้ ต้องระวังนะจ๊ะ
อ๋ออันนี้ขึ้นเนินเหรอ ขึ้นเนินหน่อยนึง ยังไงผาชูธงเจอแล้ว เห็นธงไหม ธงไทยตั้งแต่งาน
แล้วเราก็มาถึงผาชูธง
ชูธง เดินขึ้นผาชูธงสักหน่อย
มันก็ต้องขึ้นตรงนี้คุณลูกข้างบนเนี่ย
เออไปขึ้นไป ขึ้นไปพวกเราขึ้นไป น้ำหยดติงๆเลยตรงนี้ ไปขึ้นไป ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้
ตรงปีน
ไป ปีนก็ต้องปีนมาถึงนี่แล้ว คานก็ต้องคาน ว้าผาชูธง นั่งพักกันก่อน เหนื่อย
ตั้มอยู่ตรงนั้นแหละแล้วตั้มก็ถ่ายมาเดี๋ยวแกนั่งอยู่ตรงนั้น
ที่สุดเราก็มาชี้ชิด ผาชูธงแล้ว
อ้าววนลงเม็ดหน่อยๆด้วยทีเนี้ย
ช่างมัน <laughs> ตอนนี้เป็นจุดชมวิวผาชูธงนะครับ ฟ้ากำลังจะเปิด สวยนะครับเนี่ย
อุ้ยอิ๋ว
อืม
อุ้ยสวยอิ๋ว
ลบหมดพอดี
สวยสวยสวย กล้องเราอยู่กับใครวะ
ทางขึ้น
อยากให้เป็นแบบอย่างเงี้ยอ๋อยืน
ขึ้นไปบนผาชูธง
ขาขา โอ้พ่อโอ้ยพ่อ ฟ้าเปิดแล้ว
โอ้โห
โอ
สวยมากเลย
้ขอบคุณธรรมชาติ
ขอบคุณพระเจ้า เฮ้ฟ้าเปิด
พ่ออย่าเข้าเรียนมากสวยมากเลย
โอ้โห วิวสวยอลังการครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โลทางนี
ไปกันแล้วล่ะ
้
ไปกันไปแล้วดิ ไปเขาจะได้มาทาย
โอ้โห ฟ้าสวยมาก ฟ้าเปิด โอ้โห อลังการ เยี่ยมสุดยอด กลับแล้วนะผาชูธง
เอา เดี๋ยวป้าป้าเดี๋ยว
มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย ลานหินตรงเนี้ย
จะไปไหนต่อคะเนี่ย
ก็น่าจะลงครับน่าจะกลับโคราช
ขึ้นภูทับเบิกยังคะ
เอา
ขึ้นมาเมื่อคืน
โอ้
ไปมาเมื่อวาน
แสดงขึ้นตอนพายุเข้าเลยดิ
ใช่ครับขึ้นมาเมื่อวานนี่
เมื่อวานเนี่ย
ฝนตกอยู่ทั้งคืน
เป็นไงรถตู้ขึ้นขึ้นง่ายบ่
เออ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
เอาผมเป็นเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราขึ้นเรื่อย
เหรอ ว่าจะขึ้นไปก็ยัง สองจิตสองใจว่าจะไปหรือเปล่า
ยังคิดอยู่เลยวันนี้จะไปไหม
ๆไม่ทันครับ
ทันไหม
ไม่ทันครับ
คิดไปได้ว่าจะไปนอนสักคืน นอนอยู่ใช่ไหมคะเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ครับ
มุมนี้ก็สวยนะเนี่ยลมเย็นดีด้วย
ไอ้ลายเจ็ดพญานาค
อืม
ดีนะไม่มีเสียนมีเสียนกลายเป็นพญานาค
โอ้โห ตั้งศาลได้เลยอ่ะ
ใช่ครับถ้ามีเสียนนี่กลายเป็นพญานาค
อันนี้ปีกอินทรี
แต่เหมือนว่าไม่ค่อยมีคนเดินไปเท่าไหร่
เหนื่อยแล้วไง หมอกมาอีกแล้วครับหมอกไล่โตดมาอีกแล้วครับ
หมอกไล่ตาม
หมอกไล่มาส่งเราครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆครับ จบแล้วครับเส้นทาง เดินเที่ยวสามกิโล สวยมากเลยหมอก กลับก่อนนะครับหมอกแล้วว่างๆได้มาเที่ยวใหม่ ลานหินปุ่มผาชูธง จุดชมวิว
นี่ฟ้าเปิด
นะครับ จุดชมวิวนั่นแล้วภูหินร่องกล้า
ก็จะไปนอนกลางเต็นท์ที่ทุ่งแสลงหลวงนั่นแหละ อุทยานน่ะอ่าเออเออ ก็พอดีทางขากลับบ้านพอดีไง ตอนแรกว่าจะขึ้นภูทับเบิกเออไม่ขึ้นดีกว่าเดี๋ยวกลัวฝนด้วย อืม